สวัสดียามเช้านะพี่น้องเด้อ มื้อนี้หนาวอีกแล้วครับพี่น้อง อยู่บ้านนอก บ้านบ่าวญ้อครับ นครพนมนะครับ มื้อนี้บ่าวญ้อสิพามาเบิ่งหยังครับ พามาเบิ่งนี่ครับ พื้นที่ว่างข้างบ้านนะ กว้างประมาณ 5 เมตรเนี่ย ยาวประมาณจักเมตรเนาะ 7-8 เมตรครับนี่ นี่ครับ พื้นที่ นี่ก็เป็นบ้านแล้วเนาะ อันนี้ก็กำแพงบ้านครับ นี่รอบบ้าน นี่ครับ พื้นที่ประมาณนี้ เราทำอะไรได้บ้างถ้าพื้นที่ว่างเนาะ พื้นที่ว่างเราก็จะให้เปล่าประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกผักหยังก็ได้ครับนี่ครับ นี่แม่เพิ่นปลูกไว้กินครับ กินได้ตลอดครับนี่ครับ ผักหอม ผักกาด ผักพวกนี้แหม แล้วก็มะเขือครับนี่ ตอนนี้มันก็เริ่มแก่แล้วครับ ไอ้พวกนี้ ผักพวกนี้ เห็นบ่ กินได้ทุกอย่างครับ แค่พื้นที่เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วสิ แต่เฮาสิปลูกครับ ขอให้ปลูกเนี่ย พวกนี้มันกินได้ตลอดครับนี่ กับแจ่วปลา ป่นกบมันหยังก็เนาะ หน้านี้ก็มีแต่ปลาเนาะ แจ่วปลา แกงปลาเนาะ เอาไปใส่ได้หมดครับนี่ เบิ่งเอานี่ มีหลายครับนี่ เบิ่งเอา นี่เห็นบ่นี่ ผักชีพวกนี้ปลูกไว้เลยครับ บ่ต้องเสียพื้นที่เปล่านี่ครับ อันนี้ไว้ปลูกผักไว้กินโดยตรงครับพี่น้อง แต่บรรยากาศดีแบบนี้ มื้อนี้บ่าวญ้อสิพาไปจี่ข้าวจี่หน้าบ้านเนอะ โอ้ อากาศเย็นคัก สิพาไปจี่ข้าวจี่กิน มันเป็นบรรยากาศเนาะ บรรยากาศแบบนี้มันหาบ่ได้ตั้งโดนแล้ว บ่าวญ้อไปอยู่แต่กรุงเทพฯ หาบรรยากาศแบบนี้บ่ได้ กลับมาทั้งเทื่อ มาอยู่บ้านทั้งเทื่อก็ต้องจัดแน่ บรรยากาศมันดีขนาดนะครับ จี่ข้าวยามหน้าหนาว ไปจี่ข้าวกันทีนี้ มื้อนี้อากาศหนาวแฮงครับ บ้านบ่าวญ้อ ประมาณ 11-12 องศา โอ้ย นี่แหละครับ บรรยากาศ นี่บรรยากาศ บ่มีหยังเฮ็ดครับนี่ มื้อนี้สิมาจี่ข้าวให้เบิ่งครับนี่ เป็นไงเจ๊ หนาวอยู่บ่
หนาว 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 หนาวขนาด
นี่นะครับ เดี๋ยวสิมาบอกส่วนประกอบ ส่วนผสมสำคัญว่ามีหยังนะครับเด้อพี่น้องเด้อ จี่ข้าวหน้าหนาวนี่บรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่ครับ ที่เตรียมไว้ก็มีไข่ครับนี่ ไข่ วัตถุดิบสำคัญมันก็ต้องมีข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ข้าวใหม่ครับ นี่แหละครับ
ป้าก็มือดำดำที่เขา
นี่ครับ มือปั้นข้าวเหนียว สุดยอดครับ มือปั้นข้าวจี่ นี่แหละเราปั้นครับ จากข้าวเหนียวขาวๆ ข้าวเหนียวขาวๆ กลายเป็นสีดำเลย <laughs> ของแท้ แล้วก็เกลือครับ เอาเกลือนำใส่ข้างใน เกลือบีบใส่ข้างในนะครับ เพิ่มรสชาติ นี่ เอา เดี๋ยวสิมีไข่พร้อม เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังไปเอาไข่มาอยู่ แล้วก็มีไข่ด้วยพี่น้องเด้อ ไว้ทาครับ พอดีข้าวจี่นี่ให้มันแบบพอดีสุกจักหน่อย แล้วก็เอาไข่นี่ทาอ้อมๆ อ้อมๆ ให้มันสีเหลืองอ้อห้อยเป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้ครับ วิธีปั้นนี่นะครับ รูปทรงแล้วแต่เราจะปั้นเด้อ สิเป็นกลมๆ ก็ได้ แบนๆ ก็ได้ครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือเกลือครับ ยัดใส่เข้าไป โอ้ย บรรยากาศดีครับ หนาวขนาด
ก็ยังบ่ได้กินเลย ยันมกรา 2-3 เดือนพุ่นละยังได้กิน
อะไรเขายัง
11 องศา ตอนเช้า นี่ อันนี้แม่ปั้น
แล้วอย่างนี้เข้า
เออ เขาซี่ไว้ลูก ว่าน่ะซี่ ใครจ่อยดู ก็สั่งกูก็ขาย
หั่นเลยจ้ะ ก็เอาเฮอลูกเฮอหลานเฮอน้องนั่นเรียกเราไว้กินตัวพันซี่หมดเลยจ้ะ
นะครับ ปั้นข้าวจี่
เราไว้กินแล้วบัดนี้
โอ้ย
ได้สองสามซอกเราไว้กินเรียก
โอ้ย บรรยากาศหนาวขนาดครับพี่น้อง นั่งผิงไฟ มื้อนี้หาไม้เสียบลูกชิ้นบ่มีนะครับเด้อ ก็มาปิ้งแบบนี้เอา
ปั่นนี่ก็เลยเนาะ
บีออกแม่มันไม่ บีออก
เฮ้ย แมว แมว
ไป ไปมา
มันใหญ่หลาย มันสิสุกบ่เท่ากัน
นี่ได้ที่แล้ว จุ่มทีเดียว
บ่เอาจุ่มอีกจักรอบบ่ เอาจุ่มอีกสักรอบหนึ่งให้มันไข่หนาๆ พี่น้อง กินมันรสชาติโอเค หอมไข่ นี่ครับ โอ้ย คักขนาด ถ้าบ่ได้กลับมาอยู่บ้านนอกก็บ่ได้กินได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพฯ บ่มีกินดอก มีอยู่แต่ไปหาซื้อกิน บรรยากาศมันบ่ได้ อยู่บ้านนอกมาเผามาจี่กินเองนี่คักครับ อันนี้ใกล้สิได้ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ใกล้แล้ว นี่ครับ เริ่มเอาไข่ไปทาแล้ว เริ่มแล้ว โอ้
อ่า
นี่ครับสุกแล้วครับตอนนี้โอ้ยเห็นบ่ล่ะ รสไอ้หน้าตาน่ากินครับรสชาติจะเป็นยังไงเอาลองเจ้าลองซิมมึงดู
อืม แซ่บ
ใช้ได้อยู่เนาะ
อืม
กับปั่นกับซ้ำข้าวจี้นะเนาะ ฮ้อน
เอาไปเส้นน้ำกะทิเลย
อืม
เส้นน้ำกะทิก็แซ่บละ
หอม
โอเคครับ ยุคกรุงเทพเขาขายอันละ5 บาทอันนี้5-6 บาทไปอยู่กรุงเทพ
อืม
นี่ครับ5 บาท
เออบ้านเฮาแม่นปลาสิบเอาเข้าค่าย
5 งอ
เห็นไหม
สามปันสาวพอดี
งอ
เออให้นางซี่ค่ายแล้วญาติกันน่ะ
เอากะทิ อ๋อ
เสื้อฟ้าแบบนี้
อยู่หั่นเลย
มากินข้าวจี่
ประเดี๋ยวตัวจี้เขา
มันตัวค่อยความ
มันใจออก
เหนียวตัว
กินเนี่ยจะ โลกินโลด
กับปันบนเงินเนาะ
มันเหนื่อย ต้องบนเหนียวจนดี เดี๋ยวนี้ก็จะแก้อยู่
มันคือวันนี้เลย
นี่แหละครับนี่เลย ปึ๊บ เหลืองครับเหลืองน่ารับประทาน
คือกัน แล้วก็ความเลยกูไปบ่รู้
อ้าวีเอาแม่
โอ้
ดำผีเหรอ
ไม่แล้วพี่น้องลืม ไม่ครับ
ไว้อยู่
เค็ม เอาเกลือใส่ก่อนเค็ม เอาข้าวให้กินแล้ว มันยังมาจ้วงคนจ้ะ
ก็กินนี่ แซ่บ
เอาไหม คำหนึ่งไหม โอเคครับ สำหรับคลิปจี่ข้าวจี่ตอนเช้ามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ บ่าวญ้อ channel เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย